Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันในรายการ Mellow Art and Culture นะครับ เจอกันทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์อยู่กับผมตั๊กแตนวสุวรยางกูนะครับ Mellow Art and Culture จะคอยนำเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะไลฟ์สไตล์เคล็ดลับต่างๆเอามาฝากคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์เลยครับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับคุณผู้ฟังครับยุคนี้เป็นยุคที่ใครๆก็มีเครื่องมือสื่อสารมีเครื่องมือในการผลิตสื่ออยู่ในมือจริงไหมครับไม่ว่าใครก็สามารถที่จะผลิตสื่อหรือผลิตเนื้อหาต่างๆลงบนพื้นที่แบบออนไลน์ได้ทันทีเรียกว่าเป็นยุคที่ทุกคนสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์หรือสร้างเนื้อหาได้โดยตัวเขาเองครับ ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าเป็น ยู จี ซี ครับหรือว่ายุคที่เรียกว่า User Generated Content อ่ามันหมายถึงการที่ผู้บริโภคหรือกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ด้วยตัวเขาเองครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่เป็นครีเอเตอร์เป็นแบรนด์เป็นนักสร้างคอนเทนต์เป็นคนที่ต้องทำงานกับสื่อออนไลน์กับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยคงต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่าแทบทุกแอปพลิเคชันในปัจจุบันเนี่ยใช้วิธีการแบบ ยู จี ซี หรือว่า User Generated Content กันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือแม้แต่ Ookbee นะครับ e-book ที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับหนังสือออนไลน์ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้เองยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นหากว่าคุณเป็นร้านร้านหนึ่งที่คุณเปิดร้านอยู่บนออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วคุณอยากจะโปรโมทแบรนด์ของคุณเดี๋ยวนี้บางครั้งอาจจะไม่ต้องลงเงินไปกับการโปรโมทหรือโฆษณาแบรนด์หรือเพจของคุณให้คนรู้จักก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีการแบบ ยู จี ซี เนี่ยได้เข้ามาอย่างเช่นสมมุติคุณเป็นร้านชื่อร้านน้องกุ๊กไก่ขายเสื้อผ้าอ่าน้องกุ๊กไก่ขายเสื้อผ้าใช่ไหมครับพอมีผู้ใช้ เอ มาซื้อไปปุ๊บเขาถูกใจเสื้อผ้าของแบรนด์คุณเขาก็จะไปโพสต์บอกต่อคนในโลกโซเชียลของเขาว่าโอ้ใส่เสื้อผ้าของร้านน้องกุ๊กไก่แล้วดีจังเลยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กร้านน้องกุ๊กไก่อะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าผู้ใช้งานหรือลูกค้าของเราเนี่ยเขาโปรโมทร้านของคุณให้โดยเขาสร้างเนื้อหาในการโปรโมทเนี่ยโดยตัวเขาเองครับซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงมันน่าสนใจตรงที่ว่าผู้ใช้เนี่ยเขาสร้างเนื้อหาเองหรือเขาบอกต่อเองใช่ไหมครับทีนี้คนที่เชื่อมั่นเขาหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาคนที่เป็นเพื่อนเขาเป็นญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยเขาก็ให้ความเชื่อถือมากกว่าการที่เราให้ดาราเนี่ยมา tie-in เพราะเดี๋ยวนี้วิธีการที่เราจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงหรือเน็ตไอดอลทั้งหลายเนี่ยมาโฆษณาสินค้านะครับบางครั้งเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมครับแต่บางครั้งการที่เขามาโฆษณาสินค้าแล้วมันอาจจะพูดไปแล้วอาจจะดูเกินจริงไปบ้างหรือพูดแล้วมันดูเหมือนเหมือนกับแบรนด์อื่นๆมันดูเหมือนทั่วๆไปเนี่ยมันก็ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงใจของผู้บริโภคได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้การที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์แล้วก็อวยแบรนด์ของคุณขึ้นมาเองได้เนี่ยนั่นก็ทำให้คุณได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้เยอะทีเดียวนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยของการที่มี ยู จี ซี นั่นก็คือการที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาผลิตคอนเทนต์เองคอนเทนต์ของแบรนด์นั้นโดยที่ไม่ได้ถูกจ้างมานะครับความน่าเชื่อถือมันก็น่าเชื่อถือขึ้น โดยคนรอบตัวเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะว่าคนใกล้ตัวเขาใช้สิ่งสิ่งนั้นหรือว่ารีวิวสิ่งสิ่งนั้นแล้วเขาทำด้วยความจริงใจนั่นเองนะครับ อย่างต่อมาเลยก็คือเรื่องของคุณสามารถที่จะประหยัดหรือลดงบประมาณในการที่คุณต้องทำ พี อาร์ ทำโฆษณาให้คนรู้จักแบรนด์ของคุณเนี่ยลดน้อยลงได้นะครับ รวมถึงถ้าว่าลูกค้าของคุณ หรือว่าคุณเป็น content creator หรือว่าทำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์แล้วคนที่ใช้แอปพลิเคชันหรือว่าติดต่อกับแบรนด์ของคุณเนี่ย เขาทำกิจกรรม หรือว่าเขามีส่วนในการที่จะสร้างคอนเทนต์ในการโปรโมทหรือว่ามีส่วนร่วมกับแอปพลิเคชัน หรือว่าในพื้นที่ของคุณขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแบรนด์ของคุณด้วยครับ โดยเขาจะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ของคุณ เช่นการสร้างแฮชแท็กอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับผม เอาละเกริ่นมาซะเยอะแล้วก็ต้องบอกว่า user generated content เนี่ยเป็นเนื้อหาที่เรียกว่ามาแรงในยุคนี้เลย แล้วไม่ว่าจะเป็นใครเป็นครีเอเตอร์เป็นศิลปิน เป็นคนที่อยากจะโปรโมตตัวเองบนพื้นที่สื่อออนไลน์เนี่ยน่าจะต้องให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ ยู จี ซี เนี่ยมันทำยังไงได้บ้าง หรือมีวิธีการไหนที่ทำให้คนที่เข้ามาหรือแฟนคลับของคุณ คนที่เขาเข้ามามีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาได้รู้จักกับตัวคุณมากขึ้นผ่าน ยู จี ซี ครับ อยู่กันในช่วงที่ สอง กับ Mellow Art and Culture แล้ววันนี้เนี่ยเราก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของ User Generated Content หรือว่า ยู จี ซี นะครับ ในยุคสมัยที่ใครๆก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้แหมใครที่เป็น Creative ใครที่เป็นนักสร้างเว็บไซต์ ใครที่กำลังจะต้องสร้างแบรนด์หรือว่าต้องโปรโมทอะไรนะครับ ต้องหันมามองเรื่องของ ยู จี ซี หรือว่าการที่ทำให้ลูกค้าของคุณ คนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณ เขาสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ของเขาเอง แล้วคุณก็ได้โปรโมตตัวเองไปในตัว เอาละครับ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็พูดคุยถึงเรื่องของข้อดีของระบบแบบ ยู จี ซี กันมาพอสมควรแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณหรือผู้บริโภคของคุณเนี่ย เขาสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์นั้นขึ้นมาเองได้ แล้วมันดูน่าเชื่อถือกว่าการที่ให้คนอื่นๆเนี่ยมาโฆษณาให้กับคุณ ทั้งการลดเรื่องของงบ พี อาร์ แล้วก็รวมถึงถ้าว่าลูกค้าของคุณหรือว่าคนที่เข้ามาในเพจเว็บไซต์ของคุณเนี่ยเขาได้ทำกิจกรรมที่มันเป็น ยู จี ซี เนี่ยเขาก็จะรู้สึกมีปฏิสัมพันธ์กับเว็บไซต์ของคุณกับตัวคุณมากขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าหากว่าจะทำ ยู จี ซี ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยลองมองกิจกรรมเหล่านี้เอาไว้นะครับไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกก็คือ ให้มองเรื่องของการสร้างพื้นที่ที่มีความคิดเห็นของผู้ใช้งานอยู่ด้วย อืม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพื้นที่รีวิวหรือการให้คะแนนจากลูกค้านะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครในการที่จะตัดสินใจเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยเขาก็จะต้องดูเรื่องของคะแนนการรีวิวไว้ก่อนจริงไหมครับ เขาถึงจะตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการรีวิวเนี่ยมีผลมากๆ แล้วการที่มีลูกค้าคนอื่นๆ หรือว่าผู้ใช้งานในเพจของคุณเนี่ยท่านอื่นๆ เขารีวิวเขาให้ความคิดเห็นบางอย่างเอาไว้นะครับ ค่อนข้างจะมีผลต่อการตัดสินใจในการที่จะซื้อสินค้าหรือว่าเข้าร่วมกับกิจกรรมของคุณได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณมีพื้นที่รีวิวแล้วคุณได้รับการรีวิวที่มันไม่ค่อยดีนัก เป็นความคิดเห็นที่อาจจะเป็นในเชิงลบนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ เก็บเอาคำลบความคิดเห็นที่ไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยเอามาปรับปรุงเอามาพัฒนาผลงานของคุณให้มันดีขึ้นไป อันนี้ก็จะทำให้เว็บไซต์หรือว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ข้อต่อมาครับเขาบอกว่าให้เราสร้างแคมเปญในการแข่งขันดู <laughs> ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยลึกๆแล้วก็ชอบการแข่งขัน การถูกยอมรับแล้วก็การเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะครับ ซึ่งอีกเทคนิคหนึ่งในการที่จะดึงลูกค้าให้เข้ามาร่วมเพื่อผลิต ยู จี ซี ให้กับแบรนด์ของคุณได้เนี่ยเราก็อาจจะใช้ในวิธีการที่จะสร้างแคมเปญที่เกี่ยวกับการแข่งขันขึ้นมา ซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นพวกแบรนด์กล้องถ่ายรูปทั้งหลายนะครับ ที่มักจะมีการประกวดแข่งขันภาพถ่ายนั่นเอง เพราะนอกจากลูกค้าก็จะเห็นภาพถ่ายสวยๆที่เกิดจากลูกค้าคนอื่น ที่เขาไปแข่งขันประกวดภาพถ่ายมาแล้วเนี่ย คุณยังสามารถที่จะนำภาพถ่ายเหล่านั้นเนี่ยไปโพสต์ลงในพื้นที่ในช่องของคุณ ก็จะกลายเป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่าทั้งมีคุณภาพแล้วก็สร้างสรรค์ด้วย แล้วถ้ามีคนมาร่วมการประกวดมากๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นที่นิยม แล้วคนก็จะรู้จักกับแบรนด์หรือพื้นที่ของคุณมากขึ้นนั่นเอง อย่างต่อมาครับ เขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่ใครหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกันดีในพื้นที่โซเชียลมีเดียนะครับ นั่นก็คือวิธีการสร้างแฮชแท็กนั่นเอง การที่คุณสร้างแฮชแท็กขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นแฮชแท็กที่ยอดนิยมนะครับ มันก็จะทำให้พื้นที่ของคุณ channel ของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้น เพราะคนที่กำลังส่องหาการบริการแบบของคุณ หรือว่าพื้นที่ทางศิลปะแบบของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะค้นแล้วก็เจอแบรนด์ของคุณได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องของแฮชแท็กเลยทีเดียว เอาละครับ มาถึงข้อสุดท้ายในการที่จะสร้างพื้นที่ เอาละครับ มาถึงข้อสุดท้ายในการที่จะทำให้ผู้คนมีส่วนร่วมกับคุณแบบ ยู จี ซี นั่นก็คือการสร้างแคมเปญเฉพาะบุคคลขึ้นมาครับ ลองนึกถึงแอปพลิเคชันดูหนังดูภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงๆมาก อย่าง Netflix นะครับ ที่เขาจะจัดหมวดหมู่ภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ให้ตรงตามพฤติกรรมของแต่ละคนนะครับ ถ้าว่าคุณเคยดูหนังแนวนี้เอาไว้แล้ว ครั้งหน้าที่คุณเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเห็นวิดีโอแนะนำของหนังที่มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่ ซึ่งเมื่อลูกค้าหรือคนที่เข้ามาใน channel ของคุณเนี่ยเขาเห็นว่าคุณใส่ใจในพฤติกรรมหรือว่าความสนใจในระดับแบบบุคคลแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความประทับใจครับแล้วก็ผลักดันให้พวกเขาเนี่ยอยากจะบอกต่อแล้วก็สร้างคอนเทนต์แบบ ยู จี ซี ให้กับคุณนั่นเองเอาละครับและนี่ก็คือวิธีการทั้งหลายนะครับในการที่จะทำให้ผู้บริโภคของคุณหรือคนที่เข้ามาใช้งานในพื้นที่ทางโซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์หรือว่าเกี่ยวกับกิจกรรมของคุณขึ้นมาได้เองหรือว่า User Generated Content นั่นเองนะครับถ้าว่าใครลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้ดูแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในการที่จะทำให้ผู้คนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับผลงานของคุณกับ channel ของคุณได้มากขึ้นนะครับใครที่เป็นครีเอเตอร์ใครที่เป็นนักสร้างเว็บไซต์หรือว่าเป็นศิลปินนะครับก็สามารถลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้กันได้นะครับอยู่กันกับ Mellow Art and Culture ในช่วงปฏิทินกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมครับสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจทางศิลปะเอามาฝากอีกเช่นเคยโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยสายอาร์ตตัวจริงต้องไม่พลาดกับ Exhibition ภาพวาดนะครับทั้งสอง Exhibition ที่จะนำเสนอต่อไปนี้เลยสำหรับ Exhibition แรกชื่อว่านิทรรศการริมทางผ่านนะครับ Along the Way ผลงานโดยคุณอนันต์ชัยกลางทิมซึ่งงานนี้นะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่นิทรรศการหอศิลป์จามจุรีนั่นเอง โดยในงานนี้นะครับก็เป็นงานจิตรกรรมภาพวาดสีน้ำนะครับโดยศิลปินเขาก็ถ่ายทอดภาพบรรยากาศของธรรมชาติสองข้างทางนะครับในประสบการณ์ที่เขาได้ไปพบเจอแล้วก็ผ่านทางมานะครับก็สวยงามทีเดียวใครที่อยากจะได้ชมก็ไปติดตามกันได้ที่หอศิลป์จามจุรีหรือว่าจามจุรีอาร์ตแกลเลอรี่นั่นเองนะครับ และสำหรับอีกนิทรรศการหนึ่งมีชื่อว่าดำหรือขาวนะครับ Black or White ผลงานโดยคุณเมธาเพชรเกตนะครับจัดแสดงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในงานนี้เนี่ยเป็นภาพวาดสีขาวดำนะครับที่สะท้อนถึงความรู้สึกภายในจิตใจของแต่ละบุคคลซึ่งก็น่าสนใจทั้งเรื่องของการตีความแล้วก็เรื่องของความงามนะครับใครที่อยากรับชมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่จามจุรีอาร์ตแกลเลอรี่เช่นเดียวกันนะครับแหมไปชมได้ทั้งสองนิทรรศการในสถานที่เดียวกันเลยในช่วงเวลาที่ใกล้ๆกันด้วยนะครับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บไซต์ของจามจุรีอาร์ตแกลเลอรี่นะครับผมและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่มาฝากกันในช่วงปฏิทินกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมนะครับโอ้โหวันนี้พูดถึงเรื่องราวของ User Generate Content นะครับหรือว่า ยู จี ซี ในยุคที่ใครก็สามารถสร้างสื่อหรือว่าสร้างคอนเทนต์ต่างๆเองได้เนี่ย การที่ผู้บริโภคสร้างคอนเทนต์ให้กับเรานะครับบนพื้นที่ออนไลน์ นั่นก็ทำให้ผู้คนรู้จักคุณได้มากขึ้น และการที่เขามีส่วนร่วมกับพื้นที่ของคุณบนสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกผูกพันกับแบรนด์หรือว่าผลงานของคุณมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ลองไปปรับใช้ดู ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์เป็นนักสร้างเว็บไซต์ เป็นศิลปิน หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายบนโลกออนไลน์เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ รับรองว่าพอใช้แล้ว มันจะทำให้ผู้คนเขารู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ รวมถึงเกิดคอนเทนต์ดีๆ ที่มาจากผู้ใช้งานเอง ในรูปแบบของ ยู จี ซี หรือ User Generate Content นะครับผม ยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วย นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆ ที่เอามาฝากกันใน Mellow Art and Culture นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้ว ถ้าว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่ Castbox นะครับ Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต หรือที่คลื่น Mellow เก้าเจ็ดห้า แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมตั๊กวสุวรยางกูลนะครับ ที่ Mellow Art and Culture Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.